มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นเรื่องเลยนะคะ เมื่อหมอปลายผ่าดวงเสกโลโซ หลังจากเจอนักข่าวถาม เรื่องพิเศษจริงๆ ปลายแอบลุ้นมานาน เพราะว่าเคยเช็คดวงคือ เขาเคยรอดมาหลายรอบ จริงๆไม่นานพลาดเลย หมายถึงพลาดในเรื่องแบบนี้ เพราะอีกแค่ล็อตเดียวก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เหมือนดวงเคลื่อนมาเรื่อยๆ ก็ขอให้กำลังใจดีกว่า หลังจาก 2 ปี 12 เดือนจะสดใสขึ้นค่ะ แต่แนะนำคนใกล้ตัวอย่าไปทำอะไรพี่เขาให้กลุ้มใจมากไปกว่านี้ เพราะว่าอยู่ข้างในอาจจะสบายใจกว่า คนใกล้ตัวห้ามๆกัน เก็บอารมณ์ไว้หน่อย หลังจากนี้ชีวิตก็จะสบายแล้วก็แฮปปี้ งานในวงการจะปังมาก มีอะไรให้เห็นเยอะเลย งานนี้ทำเอากานต์ วิภากรเดือดจนออกมาโพสต์ถึงหมอปลายด่าแบบฉ่ำๆ บอกว่าคุมสติด้วยนะคะหมอปลาย อย่าลืมดูดวงตัวเองด้วยนะคะ และเราไม่อนุญาตให้มาทำนายดวงของครอบครัวของเรา ช่างพูดช่างสบถออกมาได้ อาการเป็นยังไงคะ บอกหมอมา กว่าจะกอบกู้ครอบครัวกลับคืนมาได้ แต่คุณมาซ้ำเติมหมายความว่ายังไงคะ ทุกอย่างทั้งหมดเราสองคนผัวเมีย ล้มลุกคลุกคลานมากกว่าจะมายืนในจุดนี้ งานก็ต้องรับผิดชอบ ทำงานหนักเท่ากัน 50-50% เท่ากัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ดราม่าไม่จบ กานต์ วิภากรฟาดหมอปลายหลังผ่าดวงเสกโลโซ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ